สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะพบกับช่องมณี channel นะคะเหมือนเช่นเคยทุกวันนะคะ วันนี้นะคะแอดมณีก็มาอยู่ที่ ศาลเจ้าแม่นางซิวนะคะท่านผู้ชมคะ ทับทิมสยามศูนย์สี่นะคะ ที่เจ้าแม่นางซิวนะคะ อยู่ ตรงนี้นะคะ งวดก่อนนะคะแอดก็ได้โชคได้ลาภกับเจ้าแม่นะคะตรง ทับทิมสยามศูนย์สี่นะคะ วันนี้ก็ตามมาขอโชคขอลาภใหม่นะคะกับเจ้าแม่นะคะ ก่อนอื่นนะคะแอดมิน ช่องมณี channel นะคะก็ขอฝากช่องนะคะไว้กับท่านผู้ชม ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้กับช่องมณี channel ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจค่ะ ค่ะนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอด
เจ็ดหกเก้า
แอดมินีนะคะจะให้ท่านผู้ชมนะคะส่งที่
ทูบ
ก้านธูปนะคะ แอดมินีก็จุดมาด้วยกันสองคนนะคะ จุดธูปไหว้นะคะแล้วก็ปักไว้ข้างๆกัน รูปร่างออกมาก็เป็นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม
แต่แต่เลขเจ็ดนะกับเลขห้าได้ไหม นู่นกับเลขห้ามันด้วย
เดี๋ยวแอดมินีจะชี้ให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ
อืมจะเกิด จะกัดเลขในกับ
นอจะกดเลขนอ
เลขเก้าจอกโม น้องจะตักเลขเก้าจอกโม
นะคะท่านผู้ชมคะ อันนี้ของน้องอีก อีกคนหนึ่งนะคะที่จุดธูปนะคะอันนี้ของมณีนะคะ ของ แอดมณีนะคะ ธูปก็จะม้วนๆมาอย่างนี้นะคะท่านผู้ชม
เป็นเลขหก
ตรงนี้ก็หักตรงนี้ก็เป็นกลมๆเหมือนกันแต่ว่าหักลงมาเป็นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมคะ
เป็นเลขเจ็ด
เป็นเลขเจ็ดค่ะ
เหมือนหรือเลขห้า
เจ็ดกับห้าอย่างนี้ป่ะ
จ้ะเหมือนเลขเจ็ด เลขเจ็ดที่แบบกลับไปเป็นเลขห้านะเหมือนอะ
อ๋อจานเนาะตรงนี้เนาะ นี่ ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมคะ อันนี้เจ็ดนะคะ ลงมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นเลขหก หกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะ
จานเห็นไหมที่เขาแขวนเลขเก้าลงมาน่ะ
ใช่ค่ะใช่
เมื่อกี้น่ะเขาแขวนเป็นเลขเก้าลงมา
ตีเป็นตัวไหนคะเนาะ
เป็นห้าหกเก้า
ห้าหกเก้าบ่
หรือจะเป็นเก้าหกห้าก็ได้ มันมันแปลได้หลายเลข
เดี๋ยวแอดมินีตีก่อนนะคะ
ป้าจะเย็นนะ
เจ็ด
จ้า
เนี่ยมันเริ่มเริ่มจะหายแล้ว เจ็ดเก้าหก หกกับเก้าตัวเดียวกัน ตามความคิดของแอดมินีนะคะ เจ็ดกับเก้า กับหกนะคะ ตัวเดียวกันนะคะท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะ ว่าหกกับเก้าคือตัวเดียวกันค่ะเนี่ย เดี๋ยวก็จะหลุดแล้วค่ะท่านผู้ชมเนี่ย เมื่อกี้ยังไม่หลุดนะคะ เนี่ย ลมนะคะลมนะคะท่านผู้ชม วิ่งไปวิ่งมานะคะนี่หัว หางก็ ตรงนี้นะคะนั่น กลับไปกลับมาเห็นไหมคะ เห็นไหม
เห็น เห็น
อุ้ยเลขสวยมากเลยอะ ดูยังไงก็เป็นเจ็ดเป็นเก้าเป็นหกนะคะสำหรับแอดมินีนะคะมองเห็นอย่างนั้นนะคะ ดูธูปตัวนี้นะตกลงมาแล้วเป็นอย่างนี้เนาะ
จ้ะ
จุดนี้นะคะเจ็ดชัดมากค่ะท่านผู้ชม เก้าก็ชัดนะคะหกก็ชัดนะคะ ชัดทุกตัวค่ะสามตัว ให้ท่านผู้ชมส่งไปพร้อมกับแอดมินีเลยนะคะ ว่าจะเห็นเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ ทั้งลมพัดด้วยนะคะท่านผู้ชม ค่ะเดี๋ยวเรามาส่องดูตัวเลขกับแอดมินีนะคะ ว่างวดที่ผ่านมานะคะแอดมินีได้ตรงไหนนะคะวันนี้ก็ มา จุดธูปนะคะไหว้แล้วก็ อธิษฐานขอเหมือนเช่นเคยนะคะ
ห้าแล้ว
จ้ายังก็
ตรงไหนเนาะคะคุณป้า
ห้า เนาะ เออก็
มาดูเจ้าแม่นางนี้ก่อนนะคะ
นี่ก่อนจะ
สองห้า
เห็นตัวไหนคะ
แต่ทำไมนี่เลยปลาเนี่ยไอ้ตัวนี้ ปลา
คุณป้าก็บอกคุณป้าก็บอกว่าเห็นสองห้านะคะ
อ่า
ตรงแก้มของเจ้าแม่เนาะ เจ้าแม่นางนี้นะคะท่านผู้ชม คุณน้องเห็นเป็นตัวไหนคะคุณน้อง
เหมือนสองสาม
ไม่
เหมือนสองสาม
สองสาม
อ่า
อ่าในโทรศัพท์นี้ชัดไหมคะนี่
ถ้าไม่สองถ้าไม่สองสามก็ถ้าไม่สามข้างหลังก็จะเป็นเลขห้าสองสองสามกับสองห้าเนาะ
แล้วก็สองสามสองห้า
จ้า
อืมคุณป้าก็มองเห็นเป็นสองสามกับสองห้านะคะท่านผู้ชม ก็ไม่อยากออกสื่อนะคะก็ได้ยินแต่เสียงนะคะ
แต่ก่อนเคย แจ้นะก่อนแจ้นะยังหาเจ็ด
จ้า
ยังก่อนแจ้นะยังหาเจ็ด
ไอ้หนักกวนใจกันเลขห้า
เนาะ
นี่
จุดไหนเนาะคะเนาะ
จ้ะ
จากของเธอ
ตรงแก้มอะค่ะ
ตรงแก้มใช่ไหมคะ ตรงแก้มของแม่นางเนาะ
ค่ะ
ก่อนยายนี่คือจะเอาเลย
ค่ะไม่ไม่ต้องชี้ก็ได้ค่ะเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ว่า อ่าไม่สมควรอีกเนาะ
เป็นการ
ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะมอง มองด้วยตาตัวเองนะคะเพราะว่า
เลขห้าเลขสามสักคะแนน
จ้ะ ลูกห้ามันจะ
แอดมินีไม่กล้าชี้นะ
เป็นสาม
จ้า
คะ
อ่าเนาะ
นั่นแหละไปซักเนี่ย
เดี๋ยวจะว่าเป็นการไม่สมควรนะคะแล้วก็ ลบหลู่เจ้าแม่นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมนะคะส่องด้วยตาตัวเอง แอดมินีก็บอกจุดแล้วนะคะว่าจุดไหนจุดไหนนะคะก็คือจุดตรงแก้มนะคะ แก้มซ้ายนะคะ ของเจ้าแม่
แต่ยำแต่งไว้จะแม่ จะแม่เลิกของเจ้าแม่มุกเลย
เห็นกี่ตัวคะ
ค่ะ
เห็นกี่ตัวคะ
เห็นเหมือนสองสาม
เหมือน
บางทีก็เห็นเป็นสองห้าแต่มองอย่างเงี้ยเห็นเป็นห้าเจ็ดมันหลายตัวนะสามตัว
อ๋อมันหลายตัวสามตัวสาม สามหางเนาะที่เห็นเนาะ
จ้ะ
จ้ะ ตรงแก้มนะคะ เจ้าแม่แอดมินีก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินีจะให้ท่านผู้ชมนะคะไปส่งที่ อ่าเจ้าแม่นางซิวนะคะเพราะว่าแอดมินีก็ได้จาก อ่าตรงผมตรง หัวกับแม่นางนะคะ
นี่ก่อนจะมาส่งสามจ้ะ
เดี๋ยวเราไปส่องดูด้วยกันนะคะเพราะว่า แอดมินีก็ได้จากตรงนั้นค่ะ คุณน้องก็ทำความสะอาดให้กับเจ้าแม่นางซิวนะคะแล้วก็
โอ้โห
ทาแป้งให้นะคะแต่งหน้าให้นะคะแล้วก็
เจริญเอา ไม่กระเดาก็เอ้ย
พรมน้ำอบน้ำหอมให้นะคะเพราะว่า
อันนี้ก็เอ้ย
อ่าฝุ่นเยอะมากค่ะ
ก็แต่งทับบอก ยอแปลงทับมา
ฝุ่นจับนะคะก็เลยได้แต่ เอาผ้าชุบน้ำนะคะแล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดให้กับ หุ่นเจ้าแม่นะคะทั้งสองนางนะคะ ว่าจะเปลี่ยนชุดให้ก็ ยายพัวบอกว่า ค่อยเปลี่ยนในวันปีใหม่นะคะ ค่ะนะคะงวดที่ผ่านมานะคะแอดมณีก็เห็น ตัวเลขนะคะกับเจ้าแม่นะคะตรง หน้าผากนะคะตรงผมนะคะที่เสยเสยขึ้นนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เห็นเป็นหกสี่กับหกเจ็ดนะคะ เจ้าแม่ก็ให้ สองตัวเต็มๆเลยนะคะวันนี้ก็แอดมินีก็มาใหม่นะคะมา จุดธูปนะคะแล้วก็อธิษฐานขอนะคะซื้อน้ำแดงมาถวายด้วยนะคะ แอดมินีก็มองตั้งนานนะคะท่านผู้ชมก็มองเห็นเป็นอันดับแรกนะคะก็มองเห็นเป็นศูนย์ก่อนนะคะที่เดิมนะคะ มันไกลมากค่ะท่านผู้ชมแล้วก็อยู่สูงนะคะอาจจะมองไม่ถนัด มองไม่ชัดเจนนะคะ ถ้าจะขึ้นไปชี้ก็ไม่กล้าขึ้นไปชี้นะคะเพราะว่า เดี๋ยวก็ว่าไม่สมควรอีกนะคะท่านผู้ชมแอดมินีก็ให้ท่านผู้ชมนะคะส่อง ไปพร้อมกับแอดมินีนะคะก็แคปหน้าจอไว้ดูก็ได้นะคะ แอดมินีไม่กล้าส่งนะคะก็ให้ ส่งด้วยตาตัวเองค่ะ ไม่กล้าชี้นะคะ เดี๋ยวว่าไม่เหมาะไม่ควรอีกนะคะ ซูมแล้วก็ยังเป็นภาพ ไหวนะคะ ไม่นิ่งค่ะ ก็ให้กับให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ดูนะคะ นะศูนย์ ซูมมาแล้วนะคะก็เห็นเป็นศูนย์ เป็นเก้านะคะ อย่าลืมนะคะว่าเก้ากับหกตัวเดียวกัน แอดมณีก็ตีเป็น ศูนย์เก้าหกนะคะ ตรงหน้าผากนะคะ ตรงที่เดิมค่ะที่แอดมณีเห็นนะคะ แต่วันนี้แอดมณีก็จะมาเห็น ตรงที่แอดมณีจุดธูปนะคะ ชัดมากเลยนะคะ คือธูปก็จะ ไขว้กันนะคะ ก็มีอยู่ในคลิปนะคะ
แม่เหรอ
ชัดมากค่ะท่านผู้ชมหรือว่าเจ้าแม่จะให้ ที่ใดที่หนึ่งนะคะ แอดมินีก็อยากให้ท่านผู้ชมนะคะโชคดีนะคะไปพร้อมกับ อ่า เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็แอดมินีนะคะ อยากได้โชคได้ลาภนะคะท่านผู้ชมแอดมินีก็อยากถูกเยอะๆเหมือนกันค่ะ งวดที่ผ่านมาก็ได้อยู่นะคะนิดหน่อยนะคะ ตัวเลขก็ตรงกันหลายที่นะคะ พอดีไปตรงกับตัวเลขของพหัสด้วยนะคะ ก็เลยได้นะคะท่านผู้ชม อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะเพราะว่า ศาลแม่นางซิวนะคะก็อยู่ใกล้ๆของ ใกล้ๆบ้านของ อ่า ชาวบ้านนะคะ เสียงดังมากค่ะเสียงรบกวนนะคะ